ให้ พี่นะ
ดื้อ ดื้อเลย
กล้องคืออยู่ปาก
พี่น้อง วันนี้นอกจากความมวลโฮเซลแล้ว
เปิดตัวศิลปินค่ะฝากตอนแนวนะคะในช่วงนี้
ผมได้รับบัญชาจากพี่บ้านฟินแลนด์ ให้มาดูแลลูกๆโตเกียว
สาวสีสดโตแมวนกโตเกียวมิวสิกค่ะ
งงมาก มันมีงงมาก พี่โน้ตอยู่ขอนแก่นใช่ไหม ไปออฟฟิศหน่อยนะ
ส่งต่อให้กับศิลปินหนุ่มประจำทีมงานค่ะ
ทุกคนครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่
ศิลปินนะคือแม่หอดน้องมอดอับดุล
เอ็นดูเมตตานะครับ ครอบครัวของพวกเรานะครับ ครอบครัวของพวกเรานะพี่น้องนะมวนพี่น้องว่ามีเบียดมีงานเห็นหนังกันกับมวนโลด จะไปหาดราม่าหลายชีวิตพี่น้องเอ้ย
โอนเข้ามาอีกครับ 200 บาท
เนาะ เดี๋ยว ปีหน้านะจะให้แม่แซมลงผู้ใหญ่บ้านนะ บ้าน
มา
อันนี้หมู่บ้านยังก่อนบ้านนนตุน
บาดนี้
แม่ปีหน้าลงผู้ใหญ่บ้านนนตุนนะ
เกี่ยวเขาค่อยนางนอง
ไม่ได้เป็นยังไงเรื่องผู้ใหญ่บ้านไม่ได้เป็นยังไงเด้อจงว่าสิได้เป็นเด้อ
ในโอของถอยหา เขาเหลืองเต็มในนา
คันได้เป็นเราก็ดีใจโลด
กะบ่มี บัวยา
กูก็สิดราม่าอยู่บนนี้เขาบอกเลยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
โอละ
อย่าไปหาดราม่าเด้อพี่น้องอย่าไปหาโน่นนี่นั่นเด้อ
คอยเขาสีมาช่วย เอาขึ้นไปข้างหลังกอง
พวกผมเป็นคนแบบว่า ไม่ได้เว่าเรื่องดราม่าเด้อพี่น้อง
ข้าเป็นหนุ่มคือจังฟ้า
หมวกยังหาใบก็ดู
มองดูฟ้าเป็นห่วงนาง
ศูนย์
ก็คือกับว่ามัน
หมวกยังหาใบมันก็ดูดศูนย์เนี่ยนี่
เรามองดาวไทยดาวซ่า
อุ้ยหนาขึ้นใสแท้แอปนี่ไหม
ที่น้องพี่ ยืนเฮียงกัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุก
เบิ่ง
อาจจะ
คน
ดวงต้องมา
มันมีฟิลเตอร์
ขันมีฟิลเตอร์มันก็ว่าแหล่ละลูกขันมีมันก็แหล่
ดังลูก นอนเฮียงนอ
ศูนย์
คือมันเป็นประสาทแล้วจักสิฟังไผมาสัว
มากินข้าวเด้อหมอดเอ้ย อีสมองไหล
ยังไม่แล้วอะไรทั้งหมดนี้จะเป็นของน้องออสนะคะ
อีมอสอีสมองไหล
จะถามเนี่ย
เอา อียังนี่ อียังนี่พี่น้อง เพิ่นคือสิดีใจแน่นอนให้เป็นแบบนั้น มีลูกมีเต่ามาอยู่น้ำดีใจได้พี่น้องดีใจดีใจ
คำแล้วตาตามหลังที่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียวแสงเอ่ยจากไปทิ้งข้า
1 ทุ่ม
เกี่ยวหน้าเกี่ยวก็ยังไม่มีแล้วบาง
รอเลย
โธ่เอ๋ยแล้วใครจะมา ขอฟังพี่คอยนับวันตั้งตาจนทางตะวันลับลงไปทาง
ไปร้องเพลงก่อน
พี่เดินคราว
FC โอนแล้ว500
ว้า
สแตม
เดี๋ยวแม่อะไรนะแม่อะไรนะมาพูดก่อนมาพูดก่อน
ใจนักเลงนะ
แม่เต็มไปร้องเพลงก่อน FC โอนแล้ว500พี่น้อง
เ
อ๋อเขาเนี้ยเลย
จะเข้ากัน1 2 3 4 5 6 7
ยืนอยู่ต้นไม้หงจำปา ผู้หน้าเกิดคำยืน
พี่น้อง
ไปกินร้านมาในเรื่องแรงเลย
FC นี่น่ารักจังเลยแม่ พี่น้อง FC น่ารักแห้งเนาะ
คอยกินเหล้าเมาใจ
น้องเอ็นนี่เนาะ โอ้ได้แม่แซม 500ไปร้องเพลงอ่ะ
เจ้าทำไปมีแต่ความเศร้า
อ่ะบอลก็อยากได้เด้ออยากลองมือกัน
เกี่ยวเข้าคอยให้สู่เป็นคู่ทุกวัน
บอสนกก็อยากได้อยู่เด้อ
ไหนเจ้าลืมคำมัน
โอ้บอลนก ลองหยังล่ะเพลงหยัง
ฉันลองเพลงกับเพื่อต่อยกันมาเลย
บอกดีดีพี่น้อง
เห็นคุณค่ามาหน้าเป็นสองหรือไม่
มาร้องเพลงให้ได้ให้อีกแล้ว
ร้องไห้อีกแล้ว
แม่แซมร้องให้อีกแล้ว
ปลื้มปีติ
แล้วดีใจแล้วอ่ะคนหักเราเหมือนเรา
ไม่พอ
เอาพี่ขอพูดเรื่องแม่แซมหน่อย
เดือนกับกลายเป็นปี
ตอนแรกอ่ะพอแม่แซมอีกกี้ ลงข่าวใช่ไหม
อีหลายกินหลายเนี่ย
แม่แซมเครียดมากเลยนะ
เกี่ยวข้าวคอยน้อง
กินหลายเนี่ย
แม่แซมเครียดมากเลยนะแต่ตอนนี้ ทุกคน
ขอแจ้ง
แม่แซมแบบรักแม่แซมยิ่ง
ให้พี่น้องตรง นักผิด
รัก
คงเหมือนกัน
ครอบครัวนี้ยิ่งแบบ FC อย่างเงี้ยมาถิ่มมาป่าแล้วอ่ะพี่น้อง
คนก็นี้ คง
แต่ละครปะนี่
เยียวยาไปนาน
นี่ สอบฟิวกูจะ
ท รมานเบื่อลาลอยลอย
โอ๊ย ยี่ลีพี่น้องแม่แซมแล้วอุ้ยดีใจนั่นไห้นั่น
ไม่เห็นใจคนคอยคุณไม่ถอย
ไห้ตลอด แกร้องไห้บ่อยมากแม่แซมวันนี้นะ
รักเอ่ยอยู่
แกดีใจนะ
คนที่อ่อนแอเราก็ต้องให้กำลังใจนะ
ไหน
ใช
คะแต่ถ้าปากดีก็
่
ใจ
ด่าค่ะ
ของเจ้าคน
เอาเลยแม่เอาเลยด่าเลย
เขา อยู่หรือว่าท่านรับรู้
ด่าเลยเจ้าน่ะ
ไปเกี่ยวเขาไว้เฝ้าหักคนเดียวใจมันเที่ยวเป็นน้ำ
แม่ด่า ด่าเจ้าด่าเนี่ยเว้ย
สายน้องพวกเขาแต่ใจเขามันหอนมือเกี่ยวตาเมื่อแบบไหลอาบน้ำบ่ได้เป็น
ยายนก มาด่าโอ้ขอบคุณนะครับ แม่มาด่าเร็วๆ
โลก
โอ้ยหลอดใจทัวลงฉันนี่ยังจะได้ล่ะ
คุณแล้ว หักคุณละ ได้ยิน
แต่นั่งซื้อฉันยังหนึ่งด่า
บ่
มอส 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 FC มาอยากฟังมอสร้องเพลงกันไปโน่นหน่อยเดี๋ยวพี่กินข้าวก่อน
นักเลงก่อนนะ
โอ้ยเจ้าลิซิ่ง
บ้าน ลิปซิงวะนี่ หน้าขาววะบันนี่
โอ้
มาเมืองหน้าขาววะบันนี่ แยงมา
ย
ขาววะบันนี่
ละวาสนา
ไม่ใช่กูตายกูกับท่าหลายบันนี่
อีน้องสิ้น
นี่ ขาววะบันนี่ หน้าใสวะบันนี่
สินา
ไม่ใช่ดอนตายฉันกับว่า ท่าหลายบันนี่
ใส่ ผู้ใด โอ้ยเด้อละแฟนเด้อ
พี่น้องไม่แย่ข่อยตายข่อยกับท่าหลายบันนี่แปลงบันนี้กูนาแหล่
ละมือหนึ่งนั่งยืนให้อยู่ริมบึงพลานชายบ่อนน้ำอ้อมก่อแกงไปเบิ่งบ่พอสู้ มายืนให้อยู่ล้อมบึง
นี่ ขาวไปบันนี่ขาวไปบันนี่
แสงรำเพิงย่อมือว่าไป
นี่ แหล่ว่าบันนี่
สามเฮ
มันจะแหล่มองไหน
ได้เวลาพักแล้วนะเอา
YouTube ก็เป็นอะไร
แล้วแม่เจ้าได้ยินบ่ แล้วแม่เจ้าได้ยินบ่ อีนางกอดเขาให้
ไม่ใช่ฉันตายฉันกับท่าหลายบันนี่เด้อ
หาเจ้าอยู่ล้อมบึงฝากไปถึงไผคนนั้นให้โดนใจเด้อเจ้า พ่อ ละโย ฟ้าสุดเดียวต่อ ละได้ยิ เสี
มีคนมาผมนานแหละ
ยงนกผู้เอิ
มีคนมาคอยนานแหละเลยท่าแป้ง
ญโอ้ยเชิญอาย แม่ตาเธอโอ้ยเชิญอายเอ้ยแม่ตาเธอโอ้ยเด้อละแฟนเอ้ยฮะโอ้ฮะโอ้ยละละนา
อัน
เอาอย่างกันมาในช่วงนี้จ้า
จ้า อันนี้คือว่ายังนี่
ลิปซิง
ลิปซิงค่ะลิปซิง
โอ้ยบอเสียงผู้หญิงอยู่ ตัวตกใจหมด
จังหน่อยเขาสิไปโง่ไปหาแนวกินนะเด้อจ้า ไปเฮ็ดแต้ม
อุ้ยอันนี้คืออะไรดิ อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะประตูโขง
โอ้ คาถานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนจรอย่าเป็นอันกินอันนอนอย่าเป็นอันกินอันนอนข่มใจคนจรให้กลับเมืองร้อยเกินฝากใจกับเสียงลำเพลินสาวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลันชัย
ประตูโขง
เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครเสียงอายนั้นไงส่งตามสายลม สายลมสายลมพี่น้องเอ้ย แอนนี่มา เฮ้ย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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยได้ใช้สาธุเด้อขอจงอมบทคาถาน้ำปองคาถาลิ้นท้องน้ำปองเกิดเหตุพลังเจ้าเอิญเวินแล้วแต่นี้ เฮ้ย ช่วยทีเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์คนไม่เป็นมิตรลูกล่องขอพรให้เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจากจรไม่เคยกับเราเป็นดาวเป็นเดือนสูงส่งหรือแค่ผู้หงทอดทิ้งกงกาอยู่กรุงลืมท้องทุ่งนาคนกินน้ำตาอยู่หลังยังมีช่วยทีเจ้าพ่อมาเฮสักช่วยตามคนรักให้กลับมาเร็วไว
โอ้โห
ช่วยเถิดเจ้าพ่อพลานชัยโลกนอนร้องไห้ดงวันเลยเชียวใช่เด็กเกี่ยวมาเคยเร็วและมองมีแต่ต้องคอยพอใช่เด็กเกี่ยวมาเคยเร็วและมองมีแต่ต้องคอยพอรอแต่ว่าหน้าตามาหน้าแล้วแต่คอยลุกบ่น้อยอย่าเปรียบใส่ภูเขาก็ยังต้องมองความสาขาใดไอ้ดอกไข่ก็ปล่อยคำหวานเมื่อน้ำอ้อยน้ำตาลในห้องปานเสลือ เจ๊เอ๋ยมันช้ำมันชอกมอจะพ่อจะบอกให้เขาคืนมาหน้าวังในแนวมามีคนให้เขาเสื่อนเป็นปางงามที่มาไม่คืนละคืนบานของเขาพบกับเจ้าองค์พระมเหสักมาไปหลังข้าเมืองบิ่งไม่ให้นำ บิ่งไม่ให้นำเอ
นี่แหละครับพี่น้องวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานเฮา ฝากตอนพี่น้องเป็นก่อนลองกันแล้วในช่วงนี้กันละกันค่ะ
พบกับนางเอกตาใสกันละกันจ้า
ใครจะดราม่าเรื่องเราให้มันดราม่าไป เนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ช่วงหมอลำสิ่งเปลี่ยนกันไปกินข้าวด้วยค่ะ
หมอลำซิ่ง
ไปกินเขาต้องได้เบาได้ปะนี่
ไปนุสิเบ้านุสิ
ไปนั่งไปไล่กินเขาได้บองบอกไปนั่งกินเขาไปนั่งได้บองมอน
พี่น้องเอ๋ย จบเพลงโชว์หัวบนแล้วหันมาฟังดอกลำเลือง จัดเสนอพี่น้องเป็นลำเลืองดอกตอก่อน หมอลำตั้งไม่ค่ะพี่น้องหมอลำโตเกียวมิวสิกฝากตอนพี่น้องเป็นลำซิ่งลำเลืองขอนแก่น
โยนแล้วรบกวนส่งสลิป ทางเลทปูดนะจ๊ะ
ขอบคุณมาในออนไลน์ค่ะขอบคุณน้ำใจที่มอบให้กับศิลปินค่ะขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ค่ะ
ขอบคุณมาไล่นำใจค่ะ ค่ะคุณครูจูนนำนะคะกับคุณครูจูนนำค่ะ
ผู้จุนนันโตเกียวมิวสิกค่ะ
แมนค่ะ
ขอบคุณพี่น้องค่ะ